นะคะจะเป็นการโอนสายนะคะ ระหว่างระบบปฏิบัติการ iOS ไประบบปฏิบัติการ Android นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาในระบบค่ะ จะมีสายเข้านะคะที่เครื่องของพนักงานค่ะ พนักงานกดรับสายนะคะ ค่ะ พนักงานนะคะสามารถโอนสายนะคะ พนักงานสามารถโอนสายได้นะคะในการกดปุ่ม transfer นะคะหรือกด keypad ค่ะ กด transfer นะคะ ตามด้วยเบอร์ extension และกดโทรออกนะคะ
Transfer.
ถือสายรอสักครู่ค่ะ ก็จะเห็นเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือของลูกค้านะคะ แล้วก็กดรับสายค่ะ ค่ะ คนที่สองกดวางสายนะคะ ค่ะ ลูกค้านะคะ กับพนักงานนะคะ ได้สนทนาด้วยกันค่ะ ไปจะเป็นการกดโอนสายด้วยการกดดอกจัน2นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาในระบบค่ะ พนักงานกดรับสายนะคะ ค่ะ พนักงานทำการโอนสายนะคะ ด้วยการกดปุ่ม keypad นะคะ ตามด้วยดอกจัน2ค่ะ
Transfer.
Extension ค่ะ ค่ะ แสดงเป็นเบอร์ลูกค้านะคะ กดรับสายค่ะ คนที่2วางสายค่ะ ค่ะ ลูกค้านะคะ ก็จะได้สนทนากับพนักงานค่ะ